ฝันเห็นว่ารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ทำนายฝันว่าเพื่อนสนิทหรือคนที่คุ้นเคยจะทำตัวห่างเหิน ก่อนจะไปฟังคำทำนายฝันเลขเด็ดนำโชค อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องฝันดีกับเลขนำโชคด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ฝันว่ารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ทำนายฝันว่าเพื่อนสนิทหรือคนที่คุ้นเคยจะทำตัวห่างเหิน ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องสุขภาพอาการเจ็บป่วยโดยที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน ดูดวงด้านความรัก คนโสดจะได้พบคนที่ถูกใจมาสารภาพรัก ทำให้คุณมีชีวิตชีวาสดชื่นขึ้นมาในทันที คุณจะได้พบคนที่ถูกใจเพราะคุณเดินทางหรือไปร่วมงานพิธีมงคล คนมีคู่พูดได้เลยว่าคนรักเป็นคนนำโชคลาภหรือของฝากของขวัญมาให้คุณ ถือว่าเป็นคนที่โชคดีเลยทีเดียว ดูดวงด้านการงานการเงิน การทำงานร่วมมือกันเป็นทีม คุณต้องใช้สติความคิดให้มากๆ และจะสร้างสัมพันธภาพที่ดีสำหรับเพื่อนที่ทำงาน จะทำให้การทำงานและการประสานงานผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดี ช่วงนี้ห้ามค้ำประกันเงินกู้ให้ใครเป็นอันขาด เพราะคุณมีดวงที่จะมีเหตุต้องเสียทรัพย์ เลขนำโชค สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า ห้า สาม เพื่อนๆเคยฝันเห็นรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่หรือเปล่าคะ เคยฝันเห็นแบบไหนลักษณะอย่างไร อย่าลืมมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ สำหรับใครอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์บอกเราด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของช่อง กดไปที่ลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ